คนนะ มามาเร็วๆมาเร็วมาเร็วมานั่งนี้ เอาสาวน้อยไปโรงเรียนก่อนนะคะ เปียผมให้สาวน้อยก่อนจ้านะคะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ สาวน้อยไปโรงเร
ไม่อียากเข้ากล้อง
ยนนะคะ อ่ะอย่าพูดแบบนั้น พี่น้องสิบ่มักเด้พี่น้องไม่ชอบเด็กพูดไม่ดีนะ เออ อย่านะ อย่านะ พี่น้องไม่ไม่ชอบนะ พี่น้องชอบคนน่ารัก เออ <laughs> ขอขยับโต๊ะแป๊บนึงนะคะโอ้หมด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 เต็มเลย เดี๋ยวแม่ไปเอาไม้กวาดมากวาดก่อน มดพี่น้อง เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดนี่ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะหรือยัง
มากินข้าวแล้ว
อย่าพูดแบบนั้นนะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องไม่ชอบนะ ต้องพูดเพราะๆพูดเพราะๆ
ใช่อันพูดเพราะ
เออคุยกับพี่น้องดีๆ นี่มดมด มดพี่น้องมดขออนุญาตนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> ขออนุญาตนะคะ มดอยู่ในพื้น อันนี้มดอ่าพ่อใหญ่เพิ่นกินหมากอันถั่วนะพี่น้อง มันก็เลยได้กลิ่นเนาะเอาขาขึ้นลูกเอาขาขึ้นมด ได้กลิ่นพี่น้องได้กลิ่นถั่วมันก็เลยมา มดดำน้อยนะคะ ทุกท่านค่ะ
เลยมาจาก
เออ นี่ละกัดละกัดละคันเลยนะทุกคนนะมดอันนี้นะมดน้อยๆมดดำนะนะเออ เป็นมดคัน
สวัสดีค่ะ
มาที่นี้นะเปียผมให้สาวน้อยพี่น้องมามานั่งลงข้างล่างนี่ข้างล่าง เออนะคะ เอาเพิ่นไปโรงเรียนก่อนเนาะ
เดี๋ยวตรงนี้
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเกือบจะเจ็ดโมงแล้วเนาะหกโมงสี่สิบแล้วจ้าวันนี้ตื่นเช้าพี่น้องตื่นเช้าแฮงหกโมงลูกสาวน้อยๆบอกว่าแม่ แม่ตื่นตื่นไปโรงเรียนอ่านะคะเพิ่นปลุกแม่ ปกติแม่ก็สิตื่นหกโมงกว่าจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะประโมประมาณหกโมงยี่สิบนะทุกคน แต่ว่าเมื่อเช้าเพิ่นปลุกประมาณตีห้าตีห้าสี่สิบนะ ประมาณนี้เกือบหกโมงนะคะ เลยเช้าไปคักโพดเช้าเดือนก็เลย ตื่นซะ ตื่นสาย ตื่นเช้าเรา อ่า คือเว้าล่ะพี่น้องดีนะคะทุกคน มันสิได้ไปเช้าจักหน่อยโรงเรียนก็ แต่ก่อนน่ะตื่นสายแรง โอ้ ปลุกก็บ่ค่อยอยากลุกดอก ลูกสาวก็อยากนอนเนาะยามมื้อเช้า เจ็ดโมงลุกมาจั่งซี้นะพี่น้องไปก็ ไป อั่น ไปโรงเรียนก็ไปยืนเข้าแถวนะทุกคน ยืนเข้าแถว พอทำ อ่า ยืนเข้าแถวเสร็จแล้วก็ สำหรับคนที่ไปสายอะ ยืนเข้าแถวเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ บ่ทันได้เข้าห้องให้ไปเก็บทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดบริเวณรอบ <coughs> รอบอาคารนะคะ <coughs> น้องน่ารักมากเลยครับ จ้า ขอบคุณค่ะ <coughs> ไปทำความสะอาดรอบอาคารก่อนเข้าเรียนนะคะ คนใดไปสายนะคะ อ่า น้องนุ้ยนี่โดนประจำแต่ก่อนนะ โดนประจำเลย เพราะว่าเพิ่นตื่นสาย <coughs> แต่ <coughs> ซุมื้อนี้ดีแน่เพิ่นตื่นเช้านะคะ มื้อนี้เพิ่นปลุกแม่ขึ้น ปลุกแม่ลุกเลยมื้อนี้นะคะ โอเคอยู่ ว่าเราตื่นเช้าเรามีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เตรียมตัว ไปโรงเรียนแต่เช้า เหมือนฝนสิตกหรือจั่งใด เป็นแดดบ่ออกครึ้มๆ บรรยากาศครึ้มๆอีกแล้ว เอาเสื้อแขนยาวไปไหม
อืม
บ่เอาบ่ลูก
อืม